พระวัดถ้ำกระบอกพลิกวิกฤต เป็นโอกาสลงทุน 30,000 บาทเปลี่ยนขยะพลาสติก เป็นน้ำมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเดือนละ 50,000 บาท วันที่ 3 มีนาคม 2568 มีรายงานว่าวัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดที่รองรับผู้เข้าบำบัดจำนวนมากทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะค่าน้ำมันที่ใช้กับรถขนส่ง และเครื่องจักรพระอาจารย์บุญส่งฐานจาโรวัย 79 ปีประธานมูลนิธิวัดถ้ำกระบอกตระหนักว่า หากไม่มีแนวทางลดต้นทุนวัดจะต้องแบกรับภาระที่เพิ่มขึ้น จึงเริ่มศึกษาวิธีเปลี่ยนขยะพลาสติก เป็นเชื้อเพลิงด้วยกระบวนการไพโรไลซิส ซึ่งเป็นการเผาพลาสติกในระบบปิดเพื่อแปรสภาพเป็นน้ำมัน โครงการนี้เริ่มต้นในเดือนสิงหาคม 2567 ด้วยเงินลงทุน 30,000 บาทสำหรับอุปกรณ์ทดลองชุดแรก เมื่อนำน้ำมันที่ผลิตได้ไปใช้จริงพบว่าไม่ส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์วัด จึงขยายโครงการโดยสร้างเตากลั่นขนาดใหญ่รองรับขยะพลาสติกได้ครั้งละ 550 กิโลกรัม จนปัจจุบันสามารถผลิตน้ำมันได้แล้วกว่า 10,000 ลิตร และมีน้ำมันสำรองอีก 5,000 ลิตร กระบวนการผลิตของวัดใช้ขยะพลาสติกประเภท PE และ PP ซึ่งเป็นพลาสติกที่แปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้ดีที่สุด โดยขยะพลาสติกที่สะอาดจะถูกเผาที่อุณหภูมิ 350-500 องศาเซลเซียส ในระบบปิดใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงก่อนที่ไอน้ำมันที่เกิดขึ้นจะถูกควบแน่น และแยกออกมาเป็นน้ำมันดีเซลสำหรับเครื่องจักร และน้ำมันเบนซินสำหรับเครื่องยนต์เบนซินทั่วไป การลงทุนของวัดในโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท แต่ผลลัพธ์กลับคุ้มค่าอย่างมหาศาลทั้งการลดค่าใช้จ่ายลดปริมาณขยะ และสร้างพลังงานใช้เองเงินที่เคยต้องจ่ายค่าน้ำมันถูกนำมาใช้ทำบุญ และช่วยเหลือผู้ป่วยติดยาเสพติดแทน พระอาจารย์บุญส่งฐานจาโรเล่าว่าแรกเริ่มเดิมทีขยะพลาสติกถือเป็นปัญหาสำหรับชุมชน และสิ่งแวดล้อมทางวัดเอง ก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายจำนวนมาก โดยเฉพาะค่าน้ำมันที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสูงถึง 50,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดที่จะลดต้นทุนภายในวัด โดยไม่ต้องพึ่งพาการรับบริจาคจากชาวบ้านเราไม่ได้คิดจะทำธุรกิจ หรือแสวงหาผลกำไรเพียงแค่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายของวัด และช่วยกำจัดขยะไปพร้อมกัน หลังจากศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต พระอาจารย์พบว่าขยะพลาสติกสามารถนำมากลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงได้ จึงตัดสินใจทดลองด้วยตัวเอง โดยใช้หลักการไพโรไลซิสหรือการเผาขยะพลาสติกในระบบปิด เพื่อให้ได้ไอระเหยก่อนจะควบแน่นกลายเป็นน้ำมันการทดลองครั้งแรกพบว่าพลาสติก 1 กิโลกรัมสามารถผลิตน้ำมันได้มากถึง 1.3 ลิตร ซึ่งมากกว่าที่คาดไว้เนื่องจากน้ำมันที่ได้มีน้ำหนักเบากว่าวัตถุดิบดั้งเดิมการใช้งานจริง ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีน้ำมันที่ผลิตได้สามารถนำมาใช้กับเครื่องยนต์ของวัด โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเครื่องยนต์แต่อย่างใด เราไม่ได้มีเครื่องมือไฮเทค หรือทีมวิศวกรทุกอย่างเกิดจากการลองผิดลองถูกของเราเองขยะ ที่เคยไร้ค่ากลายเป็นพลังงานที่มีประโยชน์นอกจากช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้ว กระบวนการนี้ยังช่วยกำจัดขยะพลาสติก ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ย่อยสลายยากขยะพลาสติกสามารถคงอยู่ในธรรมชาติได้นับร้อยปี แต่การนำมาแปรรูปเป็นน้ำมันช่วยลดปริมาณขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใครอยากศึกษาเรายินดีให้ความรู้มาดูของจริงที่วัดได้ เพราะเราทำเพื่อแก้ปัญหาขยะ และลดภาระค่าใช้จ่ายไม่ได้ทำเพื่อการค้าวัดถ้ำกระบอกกำลังพัฒนาโครงการนี้ ต่อไปโดยวางแผนปรับปรุงระบบกรองน้ำมันให้มีคุณภาพสูงขึ้น เพื่อให้ได้น้ำมันที่สะอาด